สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใครจนไม่จริงหมดสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ใช้ระบบ เอ ไอ คัดความคืบหน้าการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของที่ประชุมครม.คาดว่าจะมีผู้มีสิทธิลงทะเบียนประมาณ สิบห้า ล้านคนจากเดิมมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สิบสามจุดหก ล้านคนเนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ที่กระทบต่อรายได้คนในระดับรากหญ้าล่าสุดนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการตรวจสอบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อคัดกรองคนที่ไม่จนจริงออกจากระบบเพื่อให้ผู้ถือบัตรเป็นคนที่สมควรได้รับสิทธิช่วยเหลือจริงๆโดยระบบจะสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆเพื่อตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลบัญชีเงินฝากในธนาคารซึ่งตามเกณฑ์แล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทที่ดินที่อยู่อาศัยและอื่นๆแบบเรียลไทม์และจะมีการตั้งคณะกรรมการคัดกรองเพื่อตรวจสอบผู้มีรายได้น้อยที่จนไม่จริงเช่นหากตรวจสอบในขั้นแรกพบว่าเข้าเกณฑ์แต่เมื่อตรวจพบภายหลังว่าเป็นการให้ข้อมูลไม่ครบทำให้ไม่เข้าหลักเกณฑ์หรือมีการร้องเรียนกรณีจนไม่จริงก็จะถูกตัดสิทธิทันทีนอกจากนี้กระทรวงการคลังยังเตรียมนำบัตรประชาชนเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลในการโอนสวัสดิการช่วยเหลือเพื่อลดความซ้ำซ้อนการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งต่างจากปัจจุบันที่มีการจ่ายตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนส่วนวงเงินที่ผู้ได้รับสิทธิจะได้รับยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากต้องรอทราบจำนวนผู้ลงทะเบียนที่แน่ชัดก่อนแต่ยังคงใช้งบประมาณจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจและฐานรากซึ่งรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไว้ในกองทุนในแต่ละปีงบประมาณแล้วซึ่งไม่เท่ากันขึ้นกับการทำรายการประจำปีนั้นๆหากงบที่ตั้งไว้ไม่พอก็สามารถขอใช้งบประมาณกลางเพิ่มเติมได้เพราะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยถือเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลต้องเข้าไปดูแลโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการ สิบสามจุดหก ล้านคนรัฐบาลได้เบิกจ่ายงบประมาณเข้าไปในบัตรรวมกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทสำหรับเงื่อนไขเบื้องต้นผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้การพิจารณารายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัวห้ามเกินคนละ หนึ่งแสน บาทต่อปีเงื่อนไขใหม่มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์รายได้บุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาทการถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาการถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีที่เป็นที่อยู่อาศัย และใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรมีพื้นที่ได้ไม่เกิน สิบ ไร่ การถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ